สวัสดีครับยินดีต้อนรับเข้าสู่ไปกับครับ วันนี้ก็จะมาชวนคุยแบบสั้นๆ ง่ายๆนะครับ เรื่องการเปรียบเทียบระหว่าง Sony Alpha เซเว่น Mark ทรี แล้วก็ Sony Alpha เซเว่น Mark โฟร์ นะครับ ลองดูว่าเพื่อนๆจะตัดสินใจแบบไหนหลังจากดูจบแล้วนะครับ แล้วเดี๋ยวผมจะมีสรุปให้ฟังตอนท้ายว่าควรจะไปตัวไหนดีระหว่าง Mark สาม กับ Mark สี่ สำหรับคนที่ไม่เคยมีเลยนะครับ เดี๋ยวมาลองดูกันระหว่างเจ้าสองตัวนี้ เจ้าตัวนี้ Sony Alpha เซเว่น Mark โฟร์ นะครับ แล้วก็ตัวนี้ Sony Alpha เซเว่น Mark ทรี นะครับขนาดมันต่างกันเพราะผมใส่เคสไว้อยู่เป็น half case ก่อนอื่นก็ต้องขอบคุณร้านกล้องสีชมพูครับ Zoom Camera ที่ส่งเจ้ากล้องตัวนี้มาให้ผมได้ทดลองใช้พร้อมกับเลนส์อีกหลายตัวเลยทำให้ผมตัดสินใจได้ว่าเออไป Alpha เซเว่น Mark โฟร์ นี่แหละนะครับยังไงขอบคุณมากสำหรับร้านกล้องสีชมพู Zoom Camera ใครหาอุปกรณ์อยู่ก็ลองเข้าไปดูกันได้ครับที่ร้านหรือว่าที่ ดับเบิลยู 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 ดอท ซูมคาเมร่า ดอท เน็ต นะครับแล้วก็มีโค้ดส่วนลดด้านข้างด้วยลองไปกดใช้กันดูได้ ก็มาดูกันครับตัวเซ็นเซอร์ด้านในนะครับเป็น full frame ทั้งคู่นะครับของ Alpha เซเว่น Mark ทรี เนี่ยเป็น ยี่สิบสี่ เมกะพิกเซลนะครับ ยี่สิบสี่ เอ็ม พี ส่วนของ Mark โฟร์ ตัวนี้เป็น สามสิบสาม เอ็ม พี เพราะฉะนั้นความยืดหยุ่นในการทำไฟล์ การย่อขยายการ crop มันก็จะดีกว่า แต่ก็ต้องยอมรับว่าการจัดการ noise นะครับในขณะที่เซนเซอร์เป็น full frame เท่ากัน แต่ว่าเมกะพิกเซลไม่เท่ากันนะเพราะฉะนั้นตัว Mark ทรี ที่มีเซนเซอร์เมกะพิกเซลน้อยกว่า เพราะฉะนั้นแต่ละเมกะพิกเซลมันจะใหญ่กว่า รับแสงดีกว่า การจัดการ noise น่าจะดีกว่า แต่ทั้งหมดทั้งมวลก็อาจจะแตกต่างกันไม่มากเราสามารถจัดการในส่วนประเด็นตรงนี้ได้นะครับ เพราะว่าเรามี สามสิบสาม เมกะพิกเซลพอเราเอามาย่อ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 ลง noise มันหายหมดแล้วครับ และโดยเฉพาะมันเป็นกล้องที่เคยมีคนแซวว่าสมัยก่อน เป็นกล้องที่ Sony ลืมใส่ noise เข้ามาให้ ผมว่าหลายๆคนน่าจะทันประโยคนี้นะครับ <laughs> ว่า Sony ลืมใส่ noise เข้ามานะครับ เพราะจัดการจัดการ noise เขาดีมากๆจริงๆนะครับ แล้วก็เรื่องต่อมาครับตัว อี วี เอฟ หรือช่องมองภาพบางคนอาจจะไม่สำคัญ แต่ว่าสำหรับคนที่สายตายาว อันนี้จำเป็นมากๆนะครับ เพราะว่าตัว อี วี เอฟ ตรงนี้มันสามารถปรับชดเชยค่าสายตาได้ในการมองผ่านเข้าไปในช่อง อี วี เอฟ นะครับ เพราะว่าสมมติว่าผมใส่แว่นแบบนี้ ถ้าเกิดผมยกมองจอผมเห็นจอชัดใช่ไหมครับ พอผมเงยหน้ามองแบบ ผมจะเห็นไม่ชัดแล้วนะครับ แต่ถ้าผมถอดแว่นปุ๊บเพื่อมองแบบเห็นชัดนะครับ โอ้ดูแก่ขึ้นไปเลย แต่พอมองจอนี้ก็จะไม่ชัดเหมือนกัน เพราะฉะนั้นมันต้องเลือก แต่เพราะฉะนั้นแก้ปัญหาโดยการมอง อี วี เอฟ ครับของ Alpha เซเว่น Mark ทรี ตัวนี้มี สองจุดสามหก ล้าน dot นะครับใน อี วี เอฟ เนาะ ส่วนเจ้าตัว Alpha เซเว่น Mark โฟร์ ตัวนี้มีอยู่ สามจุดหกแปด ล้าน dot นะครับ เพราะฉะนั้น dot มากกว่า ความละเอียดมากกว่า ความคมมากกว่า อะไรต่ออะไร มันก็ย่อมจะดีกว่า แล้วก็ตอบโจทย์ได้มากกว่าสำหรับเจ้ากล้องตัวนี้ครับ Alpha เซเว่น Mark โฟร์ แล้วก็ตัวจุด Auto Focus หรือ เอ เอฟ Point นะครับ ของตัวนี้มี เจ็ดร้อยห้าสิบเก้า จุด ครอบคลุม เก้าสิบสี่เปอร์เซ็นต์ ของตัวกล้องนะครับ สอง Mark โฟร์ เนาะส่วนเจ้าตัว Mark ทรี ตัวนี้มี หกร้อยสามสิบเก้า จุดนะครับ น้อยกว่าครอบคลุมน้อยกว่า เพราะฉะนั้นการโฟกัสมันก็อย่างที่รู้ๆกันครับ โดยเฉพาะตัว Alpha เซเว่น Mark โฟร์ ตัวนี้ระบบโฟกัสมันปรับปรุงแล้วก็พัฒนามาใหม่ มันก็ดีขึ้นจิกขึ้นเร็วขึ้น แล้วก็ฉลาดมากขึ้นด้วยเหมือนกันในเรื่องของตัวการโฟกัส นะครับ แล้วก็ อีกหนึ่งเรื่องสำคัญเลยนะครับ คือเรื่องตัวสกรีน ของ Mark ทรี มันจะได้แบบนี้ นะครับ มันจะได้ลักษณะอย่างนี้ พับออกแบบนี้ แล้วก็ทิ้วขึ้นทิ้วลง แล้วก็เก็บเข้าไปได้แค่นี้ อันนี้ของตัว Mark ทรี นะครับ จะได้แบบนี้ ส่วนของตัว Mark โฟร์ เป็นจอรุ่นใหม่ นะครับ สามารถดึงออกมาได้ นะครับ พับแบบนี้เป็น vari angle เลยนะครับ มองตัวเองเซลฟี่ได้นะครับ ดึงกลับมามองด้านหลังได้ เพราะนั้นในการตั้งถ่าย Talking Head แบบนี้นะครับ เราก็สามารถจะมองเห็นตัวเองได้ตลอดเวลาไม่ต้องเจาะไม่ต้อง ไม่จำเป็นต้องต่อมอนิเตอร์แยกก็ได้นะครับ อีกหนึ่งข้อที่ดีมากๆนี่คือสาเหตุหนึ่งในสาเหตุหลักที่ผมเปลี่ยนนะครับ แล้วก็ต่อมาครับเรื่องของตัวไฟล์วิดีโอ นะครับของตัว Alpha เซเว่น Mark โฟร์ ตัวนี้จะได้ สี่ เค หกสิบ เฟรม per sec สี่สองสอง สิบ บิตนะครับ แต่ crop เป็น เอ พี เอส ซี นะ แล้วก็ส่วนถ้าเป็นเจ้าตัว Sony Alpha เซเว่น Mark ทรี ตัวนี้ได้ โฟร์ เค ยี่สิบห้า โฟร์ เค สามสิบ สี่สองศูนย์ แปด บิต นะครับ อันนี้ก็จะมีความแตกต่างกันว่าอยากได้ หกสิบ เฟรมไหม อยากได้ สิบ บิตหรือเปล่านะครับ ถ้าอยากได้ก็ต้องไปตัว Alpha เซเว่น Mark โฟร์ รวมถึงตัว Color Profile ที่เป็น S-Cinetone ด้วย ในนี้มีเหมือนกันนะครับ เป็น เอช แอล จี เป็น S-Log แล้วก็เป็น S-Cinetone ตัวนี้มีหมดนะครับ อันนี้คือความแตกต่างเนาะ แล้วก็เรื่องของการปรับตั้งตามชื่อเลยครับ ที่เขาตั้งว่าเป็น Hybrid เนาะ เพราะฉะนั้นพอเป็น Hybrid เนี่ยทั้งภาพนิ่งแล้วก็วิดีโอมันก็ต้องใช้งานได้อย่างคล่องแคล่ว เพราะฉะนั้นเขาจะมีสวิตช์ตัวนี้มาให้ครับ อ่าสวิตช์ตัวนี้ปรับ เห็นไหม เห็นมันจะเห็นไฟล์อยู่เนาะ ให้ดูว่าถ่ายวิดีโอนะครับ ถ่ายภาพนิ่ง แล้วก็ S and Q หรือ Slow and Quick ตัวนี้มันจะมีสวิตช์ตัวนี้สำหรับการปรับเลื่อน แล้วก็ที่ดีงามอีกอย่างหนึ่งคือข้างในเข้าไปในกล้องครับ มันมีเมนูสำหรับการตั้งค่า ให้ทุกค่ามันแยกออกจากกันได้ระหว่างวิดีโอกับภาพนิ่ง เราสวิตช์ไปที่ภาพนิ่งค่าจะเป็นแบบหนึ่ง พอเราสวิตช์กลับไปที่วิดีโอ ค่าต่างๆ มันก็จะเป็นอีกแบบหนึ่งอันนี้ชอบมากๆนะครับ เพราะว่าถ้าเป็นเจ้าตัวเดิมครับของตัว Mark ทรี นะครับ สมมุติเพื่อนใช้ถ่ายโปรไฟล์สี เอช แอล จี อยู่ นะครับ พอพอปรับเป็นวิดีโอ มันก็ถ่ายเป็นวิดีโอ เอช แอล จี ปกติที่เราอยากให้ถ่าย แต่พอปรับเป็นภาพนิ่ง มันไม่หายครับ ภาพนิ่งเราเป็นสีตุ่นๆแบบ เอช แอล จี ไปด้วย นะครับ อันนี้คือเป็นสิ่งหนึ่งที่ อืม นะ <laughs> มันก็ ดีขึ้นนะครับ เขาก็ปรับปรุงมาให้แล้วแหละ ต่อมาครับในเรื่องของตัว ราคานะครับ ของตัว Alpha เซเว่น Mark ทรี ปัจจุบันเนี่ยอยู่ที่ ห้าหมื่นเก้าพันเก้าร้อยเก้าสิบ บาทที่หน้าช็อป ช่วงโปรช่วงอะไรก็อีกราคาหนึ่งเนาะ ลองไปดูกันนะครับ ส่วนเจ้าตัว Alpha เซเว่น Mark โฟร์ ตัวนี้ แปดหมื่นสองพันเก้าร้อยเก้าสิบ บาท body อย่างเดียวนะครับ ไม่รวมเลนส์ ถ้ารวมเลนส์ก็น่าจะ แปดหมื่นเก้าพันเก้าร้อยเก้าสิบ บาทสำหรับตัวนี้เลนส์ kit นะครับ ตัวนี้ผมซื้อมาแต่ body อย่างเดียวราคานี้ เพราะฉะนั้นส่วนต่าง สองหมื่นสามพัน บาทโดยประมาณของ สอง ตัวนี้ ถามว่าได้อะไรบ้างนะครับ สมมุติว่าไปซื้อ แปดห้า หนึ่งจุดแปด ของ Sony เอฟ อี ได้นะครับ ในแง่ในงบ สองหมื่นสามพัน เนี่ยซื้อได้ นะครับ อันนี้คือความต่าง ต่อมาคืออย่างเช่น ถ้าเอาไป vlog ใช้ ยี่สิบ หนึ่งจุดแปด อ่า ก็เพิ่มเงินอีกนิดนึงนะครับ หรือรอช่วงลดราคาช่วง flash sale ช่วงอะไรได้เลยนะครับ นี่คือความต่างของราคา สองหมื่น กว่าบาทของ สอง ตัวนี้ ก็ต้องลองดูครับเพื่อนๆจะจะไปใน way ไหน ซึ่งถ้าให้ผมแนะนำ นะครับ ถ้าเพื่อนๆเน้นภาพนิ่งนะครับ วิดีโอไม่ค่อยได้ถ่ายไป Mark สาม แล้วเหลือเงินไปซื้อเลนส์ นะครับ แต่ถ้างานวิดีโอเยอะ ก็แนะนำว่ามา Mark สี่ ดีกว่าครับ มา Alpha เซเว่น Mark โฟร์ ดีกว่า เพราะงานวิดีโอมันตอบโจทย์มากกว่า ความยืดหยุ่นหรือหรือการใช้งานมันมันดีกว่านะครับ อันนี้ก็แล้วแต่ว่าไป way ไหน ส่วนถ้าเป็นไฮบริดครึ่งๆ ก็อันนี้ก็แล้วแต่กำลังทรัพย์แล้วครับ <laughs> ว่าว่าจะไป way ไหนดีเนาะ แต่อย่างผมก็จาก Mark สาม มา Mark สี่ ก็เท่าที่ลองใช้มาก็ก็แฮปปี้ดีครับสำหรับหลายๆ performance ที่มันเพิ่มขึ้นมานะครับ แล้วก็อีกเรื่องหนึ่งที่ ที่อยากได้ดีกว่า เอาเรื่องที่อยากได้ดีกว่า ผมอยากได้ ยู ไอ หรือว่า User Interface ของตัวเมนูที่หน้าจอเนี่ย เหมือนกับ เอ หกพันเจ็ดร้อย นะครับ หรือ Alpha เซเว่น ซี ทู ซี อาร์ ก็ได้ ที่มัน swipe ขึ้นแล้วเมนูมา swipe ลงเมนูหายอะไรอย่างเงี้ย อยากได้แบบนั้นเข้ามาใน Alpha เซเว่น Mark โฟร์ Sony ครับ ช่วยช่วยอัปเดตเฟิร์มแวร์นิดนึงได้ไหมครับ ให้มันมีเมนูตัวนั้นเข้ามา เพราะว่าที่เรียกเข้าใจคือจอมันเป็นทัชสกรีนเต็มระบบอยู่แล้ว เลือกเมนู เรื่องโฟกัสอะไรต่ออะไร เพราะฉะนั้นการใส่ ยู ไอ แบบนั้นเข้ามาผมว่าน่าจะทำได้เพียงแค่แก้ในตัวซอฟต์แวร์เท่านั้นเองนะครับ ใส่เข้ามาหน่อยเถอะ อันนั้นอยากได้จริงๆ อยากได้มากๆเลยสำหรับตัวเมนูตัวนั้นที่เหมือนกับ เอ หกพันเจ็ดร้อย นะครับ หรือว่า Alpha เซเว่น ซี ทู อยากได้ครับ อยากได้จริงๆ เนาะ ก็วันนี้ก็คงประมาณนี้ครับสำหรับเจ้าตัว Alpha เซเว่น Mark ทรี แล้วก็ Alpha เซเว่น Mark โฟร์ นะครับ นะครับ ยังไงถ้าใครมีคำถามมีข้อสงสัยอะไร ก็คอมเมนต์เข้ามาได้เลยมาคุยกันนะครับ มาแชร์ไอเดียกันเนาะ ยังไงฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามไปกับปั๊บไปด้วยนะครับ แล้วเดี๋ยวพบกันใหม่คลิปหน้า วันนี้ไปแล้วครับ สวัสดีครับ บ๊ายบาย